สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า แบบว่าสีเหลืองอร่ามเลยค่ะพี่น้อง พร้อมที่จะเกี่ยวแล้วค่ะ ถ้าพรุ่งนี้แดดเต็มที่ อีกมื้อนึงก็จะได้เกี่ยวแล้วค่ะพี่น้อง เห็นไหมเห็นไหมเหลืองอร่ามงามตาเลยจ้า พี่น้องจ้า ท้องฟ้าสดใสค่ะ ไม่มีฝนค่ะ ท้องฟ้าสีขาวก้อนเมฆสีขาวเลยค่ะ สวยๆจ้าพี่น้องจ้าสวยๆรวงข้าวเหลืองแล้วค่ะพี่น้อง เห็นไหมคะ นี่ค่ะพี่น้องจ้า แบบ พร้อมเกี่ยวแล้วค่ะพี่น้อง พร้อมเกี่ยวแล้ว อีกมือนึงจ้ะแดดอีกมือนึงคือเกี่ยวเลยพี่น้อง ว้าแดดอีกมือนึงคือเกี่ยวเลยค่ะ แดดอีกวันเดียวคือเกี่ยวเลย มากับลูกชายค่ะพี่น้องจ้ามากับลูกชาย ลูกชายคือนางไม่สบายค่ะพี่น้อง พามาเก็บกะเพราค่ะพี่น้องจ้าตอนเย็นจะผัดกะเพราค่ะมาเก็บกะเพราภูมิรอแม่แป๊บนึงค่ะ พี่น้องจ้าเบิ่งพาชมบรรยากาศจ้าพาชมบรรยากาศแบบทุ่งนาสีเหลืองค่ะพี่น้องจ้าที่แรกก็สีเขียวก็เห็นไปแล้วนะคะมื้อนี้ก็สิมาพาเบิ่งสีเหลืองค่ะพี่น้องจ้าแดดก็แบบว่าช่วงนี้ตอนสี่โมงกว่าๆค่ะพี่น้องจ้าจะถึงห้าโมงเย็นแล้วค่ะพี่น้องแดดก็ยังแบบว่าเปรี้ยงๆเลยค่ะ เปรี้ยงๆเลยกะกะ <laughs> หยอกลูกชายพร้อมพี่น้อง นางไม่สบาย นางไม่อยากมาหรอกค่ะพี่น้องจ้านางแบบไม่อยากมาเลยแต่แม่ต้องเอามาค่ะพี่น้องจ๋าไม่มีใครอยู่บ้าน พี่น้องจ๋าบางรวงกะงามเลยจ้าบางรวงกะจะแบบมีเม็ดลีบๆนะแม่พี่น้อง มีเม็ดลีบๆด้วยค่ะ เหลืองอร่ามงามตาค่ะพี่น้องจ๋าเหลืองอร่ามงามตาเลยบ่ได้พาพี่น้องมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนาดูแล้วจ้าเพราะว่าหยังเพราะว่าฝนตกจ้าฝนตกทุกวันเลยเพิ่งหยุดตกสองวันนี้ค่ะพี่น้องจ้าเพิ่งหยุดตกสองวันนี้เจอก็อยากย่างไปทั้งพูนอยู่จ้าเจอก็อยากย่างไปพูนอยู่พี่น้องแต่ว่าลูกชายอยู่นำจ้ะไปไม่ได้ค่ะก็เลยถ่ายมุมไกลๆแล้วก็จะซูมให้ดูค่ะพี่น้องจ้าแล้วก็จะซูมให้พี่น้องดูค่ะเหลืองอร่ามหมดแล้วค่ะพี่น้องจ้าเหลืองอร่ามงามตาคือแบบ พร้อมเกี่ยวแล้วค่ะพี่น้องจ๋าถึงเวลาถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วค่ะ ครับอยากกินมัมบ่ลูกแป๊บนึงนะลูกเด้อแม่จะพากลับบ้านแล้ว ครับพาพาพาแม่พากลับบ้านเนาะ ครับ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  ลูกชายอยากกลับบ้านแล้วพี่น้อง อยากกินมัมแล้ว <laughs> กลับบ้านกันเด้อจ้าไว้เจอกันคลิปหน้านะคะพี่น้องจ้าเอาแค่บรรยากาศแบบว่า สวยๆมาให้พี่น้องเบิ่งค่ะพี่น้องจ้าไปแล้วจ้า